ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเจด้าแล้วก็พี่เก่งซีเบอรี่นะคะ ก็คือวันนี้นะคะเจด้าเจด้าและก็พี่เก่งซีเบอรี่จะมาพูดเรื่องเออ
โอ้
อาหารขนมนะคะขนมที่ชอบกินตอนเด็กนะคะก็คือเจด้าก็คือแบบสมัยเด็ก
ฟิล์มหมดเลยอยู่ คือลงหมดเลยอ่ะ
ๆ แต่ละรุ่นแต่ละวัยใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะก็คือมันจะมีขนมที่แบบโปรดปรานมีขนมหลากหลายมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งตอนที่เจด้ายังเด็กนะคะ ซึ่งเจด้าตอนเจด้ายังเด็กเจด้ากินขนมไข่ขี้เกียมค่ะ ก็คือไข่จิ้งจกนะคะ ไข่จิ้งจกนั้นมันจะเป็นเหมือนไข่จิ้งจกนะคะ แต่สมัยนี้ค่ะเขาไฮเทคมากก็คือเป็นขนมเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มนะคะ เป็นเหมือนแผ่นแผ่นอลูมิเนียมอุ้ยไม่ใช่นะคะแผ่น
แผ่นกระดาษ
ใช่แผ่นเป็นเหมือนเป็นเหมือนแผ่นแผ่นกระดาษสานะคะ
กระดาษสา
ก็คือเจด้าเพิ่งเห็นนี่มันจะเป็นเออแพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้นะคะใช่ไหมคะพี่เก่งอ่ะก็คือแบ่งครึ่งกับพี่เก่งนะคะเออหนูจับแล้ว
ใช่ปะ เออ แบบนี้ค่ะ โอเคครับ
อ่ะหนูเอาชิ้นเล็กพี่เก่งเอาชิ้นใหญ่นะคะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ
นี่ค่ะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันกินได้แล้วเจด้าก็ยังไม่เคยกิน ซึ่งจะเคยกินครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ
เมนูคนป่วย
โอเคป่ะฮะ นี่เจด้าจะบอกว่ามันรสชาติยังไงเดี๋ยวต้องกินก่อน เออ
มัน
<laughs> มันจะละลายในปากค่ะ ซึ่งแบบละลายแบบเดียวมากฮะ
มัน <laughs> สามวินา
เออ
วินาทีเดียวละลายหมดเลย
ใช่วินาทีเดียวละลายหมดเลยนะคะ ซึ่งมันจะเออรสชาติเหมือนยาสีฟันนะคะ ทั้งที่ดีนะคะ ก็ ไปหาซื้อกินเอานะคะ ถ้าอยากกินนะคะ
ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้
ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ที่ไหนซื้อได้ลูก เออมามามาดูมาดูมาดูเด็
อ้าวแล้วหนูซื้อมาจากไหนอ่ะมานี่เร็ว
เออมานี่เดี๋ยว
แล้วก็เรามีแขก
พอเพียงเข้าไปนิดนึงบอกเขา
แขกรับเชิญนะคะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หันกล้องไปหานะคะ
แขกรับเชิญนะคะ
อันนี้คือน้องพอเพียงนะคะ หรือน้องปุ้มปุ้ยค่ะ เอ้ยไม่ใช่อ้วนตุ้ยนะคะ หรือน้องอ้วนตุ้ย
น้องเขาเป็นแขกรับเชิญของเรานะ
ใช่ค่ะน้องน้องเขาเป็นคนที่นำขนมหลากหลายชนิดและขนมอันนี้มา
นำเข้ามาค่ะ
ใช่นำเขามาให้เรากินนะคะ โอเคปะคะก็อย่าลืมไปหาซื้อกินนะคะ ที่ไหนไม่รู้มีใครไม่รู้ที่ไหนมีใครไม่รู้แต่ที่แต่ถ้าใครรู้จักว่าที่ไหนมีใครบอกเจด้าด้วยเจด้าจะซื้อมาชิม ก็คือเจด้าเพิ่งเคยชิมแบบชิ้นเล็ก ๆ เมื่อกี้ดูนะคะ โอเคปะก็อย่าลืมไปหาซื้อกินนะคะเจด้าก็เป็นห่วงทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีวันที่สดใสเหมือนกับเจด้าเหมือนกับเจ๊เก่งนะคะ โอเคปะซึ่งวันนี้เราสดใสกันมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะฟรุ้งฟริ้งวิ่งสมัยวะ
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผู้สนับสนุนเราใจดีของเรานะคะปลาสวรรค์ตาทาโร่อร่อยเหมือนเนื้อปลาที่มีตราปลาจากเนื้อตีนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราได้มาจาก ละครคา
คอนค่ะ
คาวีโอเคค่ะสำหรับวันนี้เจด้าแล้วก็พี่เก่งซีเบอรี่ไปแล้วนะคะ
คารู
เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณลงประมาณวันไหนก็ไม่รู้เมื่อคืนเมื่อวาน
เออ
เออวันไหนก็ไม่รู้อาทิตย์หน้านะคะ
อาทิตย์หน้า
เออหรือ
ไลฟ์
เออ โอเค แต่ที่รู้ไว้คลิปนี้อัดนานแล้ว